พี่น้องสื่อมวลชนที่รักเคารพทุกท่านครับกับผมเกียรติคุณต้นยางครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี ในฐานะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับวันนี้ได้รับการติดต่อประสานมาจากท่านสสนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจสสจังหวัดนนทบุรี นำพี่น้องประชาชนนิติบุคคล หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการที่มีลูกบ้านค้างชำระค่าส่วนกลางแต่ปรากฏว่า ทาง สำนักงานที่ดินไปปลด ภาระ ค่าส่วนกลางจึงทำให้นิติบุคคลไม่สามารถเก็บค่าส่วนกลางมาบริหารจัดการได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดจะให้ทางสสกับทางผู้ร้องได้ให้รายละเอียดนะครับ
ค่ะก็คือ นิติบุคคลจากหมู่บ้านนะคะวันนี้ได้รับความเดือดร้อนในส่วนของการที่ เจ้าหน้าที่ที่ดินหรือกรมที่ดินก็คือ ไปปลด อายัดโดยที่ยังทางเรายังไม่ได้รับค่าชำระส่วนกลางซึ่งตรงนี้ทำให้เราเกิดความเสียหายอะค่ะ ซึ่งแต่จำนวนที่เรารู้เนี่ยมันก็จะมีทั้งที่อยู่นอกกระบวนการแล้วก็ที่อยู่ในกระบวนการของศาลปกครองเหมือนกันก็มีอยู่หลายเคสแต่ทีนี้เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานในการทำงานเพื่อที่เราเวลาไปติดต่อราชการจะได้ทำงานอย่าง โล่งใจก็คือก็อยากให้มีมาตรการที่ชัดเจนก็คืออยากให้ตรวจสอบตรงนี้ให้นิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในวงกว้างซึ่งตรงนี้นิติบุคคลเรามีจำนวนพันกว่าหลังเพราะฉะนั้นเราทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยเรา อยากให้ได้ความชัดเจนในการทำงานของหน่วยงานราชการซึ่งจริงๆมันควรต้องมีตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะต้องให้เรามาร้องถึงท่านสสด้วยซ้ำไป นะคะยังไงก็ขอฝากสส ก้าวไกลด้วยนะคะในปัญหาเหล่านี้นะคะเพราะว่ามันจะได้เป็นบรรทัดฐานให้หมู่บ้านอื่นๆด้วยที่ ต้องจัดตั้งนิติบุคคลจะได้ทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วไม่เกิดปัญหาใน ระยะยาวในเรื่องการชำระเงินการผิดชำระการอายัดการปลดอายัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อไปค่ะ
เพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับคือประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่า นิติบุคคลเนี่ยมีหน้าที่เก็บค่าส่วนกลางนะฮะแล้วถ้าเกิดลูกบ้านหลังไหนไม่ชำระค่าส่วนกลางนิติบุคคลก็มีหน้าที่ติดตามทวงถามแต่ปรากฏว่าลูกบ้านที่ค้างค่าส่วนกลางเนี่ยปกติแล้วจะไม่สามารถทำนิติกรรมคือขายบ้านแล้วโอนได้ แต่มีบางหลังไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมสำนักงานที่ดินถึงไปปลดภาระ ค่าส่วนกลางตรงนั้นให้กับลูกบ้าน แล้วลูกบ้านสามารถที่จะขายได้ การที่ลูกบ้านขายบ้านได้โดยที่ยังไม่ปลอดภาระเรื่องของค่าส่วนกลางเนี่ยทำให้นิติบุคคลเนี่ยได้รับความเสียหาย คือนิติบุคคลไม่ได้รับค่าส่วนกลางเพื่อมาบริหารจัดการ แต่ลูกบ้านสามารถโอนบ้านได้นี้ ทางนิติบุคคลเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมสำนักงานที่ดินถึงไปทำการปลด ภาระตรงนี้ให้กับลูกบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับ ผมจะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่นิติบุคคลยื่นในวันนี้นะครับเข้าสู่คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้คณะกลั่นกรองเนี่ยทำการกลั่นกรองว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการนี้หรือไม่อย่างไร เนื่องจากว่าอันเนี้ย มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะอยู่ในส่วนของกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคหรือไม่ เพราะว่าเป็นส่วนของ บ้านจัดสรรนะครับ หรือว่ามันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย หรือว่ามันเป็นปัญหาของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นปัญหาข้อกฎหมายอยู่แล้วนะ แต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองของกรรมาธิการ เพื่อเสนอประธานกรรมาธิการคือท่านกมลศักดิ์บัวเมาะเพื่อพิจารณาเข้าสู่วาระเพื่อจะเรียกเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดิน เจ้าพนักงานที่ดิน แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ในการทำการยกเลิกเรื่องของการ ปลอดภาระหนี้สินตรงนี้ของส่วนกลางต่อไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไปพิจารณานะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนหมู่บ้านจัดสรรมีภาระที่จะต้องดูแลเรื่องค่าส่วนกลาง เก็บส่วนกลางไม่ได้ไม่ว่าก็ยังมีการโอนได้อีกนะครับ เดี๋ยวจะรับไปดูแลให้นะครับ ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ทุกคนครับ